การันตีความสำเร็จของนักธุรกิจสาวคุณโบ กัญธนัช กิตติถิรธรรม CEO แบรนด์ Beauvy Collagen ที่ควงพรีเซนเตอร์คนดังคุณบุ๊คโกะ ธนัชพันธ์ เข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปี ซึ่งปีนี้เป็นปีที่2ซะแล้วสำหรับ Beauvy Collagen ที่ได้รับรางวัลจากงาน Thailand Health and Beauty Award ที่มีการมอบรางวัล Winner of THBA 2024 ให้กับ Beauvy Collagen โดยทางคุณโบ กัญธนัช CEO แบรนด์ Beauvy Collagen เป็นตัวแทนในการขึ้นรับรางวัลในครั้งนี้ โดยความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า และขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนตลอดมา ทางแบรนด์ขอสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อไปเพื่อทุกคน ฝากติดตามผลิตภัณฑ์ของ Beauvy ด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ โบ กัญธนัช กิตติธีรธรรมนะคะ เจ้าของแบรนด์ Beauvy ค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ รางวัลนี้นะคะ ก็ทำให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้แบรนด์นะคะ ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณทางลูกค้าและขอบคุณรายการมากๆเลยนะคะ ที่ให้รางวัลนี้ค่ะ ต้องบอกว่าระยะเวลาที่ผ่านมา 2 ปีของ Beauvy อะค่ะ เดินมาเนี่ยเติบโตไปสู่ความสำเร็จมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะ แบรนด์เราครบ 3 ปีแล้วค่ะ เราก็จะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันนี้พรีเซนเตอร์เราอยู่ในงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในงานค่ะ ก็แบรนด์ Beauvy Collagen นะคะ ก็ทำมาปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วเข้าสู่ปีที่ 3 นะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์นะคะ ก็เป็นอาหารเสริมค่ะ บำรุงเรื่องของผิวนะคะ บำรุงผิว บำรุงสมองนะคะ เพิ่ม energy ระหว่างวันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนนะคะ ตัวใหม่นะคะ ที่มีบำรุงผิวได้ทั้ง ขอโทษค่ะ ต้องบอกว่า Beauvy นะคะ เป็นคอลลาเจนนะคะ ที่ดูแลทั้งสุขภาพ ดูแลทั้งความสวยค่ะ เพิ่ม energy boost ผิว boost สมองค่ะ อ๋อ จริงๆ สามารถทานได้ตั้งแต่อายุ 18 เลยนะคะ จนถึงอายุ 45 นะคะ แล้วก็ 50 ก็ยังทานได้อยู่ค่ะ ต้องบอกว่าแบรนด์ Beauvy Collagen นะคะ เป็นคอลลาเจนที่ทำมาสำหรับที่เหมาะกับคนทุกวัยเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราบำรุงเรื่องของสมองด้วยนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มเรื่องของความสวยนะคะ boost ผิว boost สมองค่ะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของความจำ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของสุขภาพผิว สุขภาพ เรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ จริงๆ แล้วจุดแข็งของเราก็ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของสารสกัดค่ะ สารสกัดของเรานะคะ ก็คัดจากทั่วโลกเลย 27 ชนิดนะคะ แล้วก็มีหลายๆตัวนะคะ ที่ช่วยในหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสวยนะคะ ด้านการบำรุงสมอง การโฟกัสนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ของแบรนด์ Beauvy นะคะ เราจะแตกลายในต้นปีหน้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสกินแคร์ค่ะ cosmetic นะคะ แล้วก็เรื่องการดูแลผิวนะคะ ตั้งแต่ภายนอกถึงภายในค่ะ ค่ะ ช่องทางของเรานะคะ ก็จะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะ ทั้งในส่วนของแพลตฟอร์มนะคะ เพจ Facebook นะคะ Beauvy Collagen นะคะ Beauvy Gummy นะคะ และในส่วนของ TikTok นะคะ ก็เข้าไป search ได้เลยค่ะ คำว่า Beauvy นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ เราจะเข้าสู่ตลาด Modern Trade แล้วค่ะ จะหาซื้อได้ง่ายแล้วค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามแบรนด์ Beauvy นะคะ จริงๆแล้วแบรนด์ Beauvy อะค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนนะคะ ที่เราตั้งใจ ทำสารสกัดขึ้นมาเพื่อให้ได้ประโยชน์จริงๆนะคะ กับคนที่ทานจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวสุขภาพผิวบำรุงผิวบำรุงสมองครบจบเลยนะคะ ในคอลลาเจนซองเดียวนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ในต้นปีหน้านะคะ เราก็จะเพิ่มแบรนด์สินค้าในหลายๆรูปแบบนะคะ อยากให้ติดตามแบรนด์ Beauvy Collagen ด้วยค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องย้ำเลยถ้าเกิดสมมติว่านักข่าวทุกๆท่านรู้และทราบอยู่แล้วว่าเวลาบุโกะจะรับอะไรเนี่ยบุบอกต้องบอกเลยว่าเราอะเริ่มต้นจากการใช้เองจริงๆแล้วก็ทานเองจริงๆอย่าง Beauvy Collagen เนี่ยเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะที่มีส่วนสารสกัดนะคะช่วยนอกจากผมผิวเล็บแล้วยังมี energy ทำให้มีการบำรุงสมองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี่ยบุโกะการันตีเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นผมผิวเล็บ
การันตีเลย
แล้วก็ที่สำคัญคือบำรุงสมองด้วยการทำงานของบุโกะในแต่ละวันต้องใช้สมองเยอะเพราะว่าเราต้องวิ่งงานตั้งแต่เช้านะคะถึงค่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญก็ร่วมกันพัฒนาวิจัยนะคะได้สูตรนี้ออกมาและพอมาเป็นพรีเซนเตอร์และใช้จริงมากว่าแบบ3ปีแล้วอะก็รู้สึกว่า ไม่ใช่แค่เรานะคุณผู้ชมที่ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำเนี่ยรวมถึงเจ้าของเองเนี่ยเขาก็ยังให้การไว้วางใจเราอยู่บุโกะก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าอยากจะดูแลสุขภาพอยากได้คอลลาเจนดีๆที่นอกจากจะบำรุงผมผิวเล็บแล้วเนี่ยนะคะยังบำรุงสมองอีกด้วยให้นึกถึง Beauvy Collagen ไตรเปปไทด์ค่ะรับรองเลยว่าทั้งสารสกัดนะคะและสิ่งต่างๆนะคะที่อยู่ใน1ซองอยู่ใน1กล่องเนี่ยนะคะเรียกว่าอัดเต็มทั้งคุณภาพและปริมาณอย่างแน่นอนค่ะ
ดีมากค่ะ พี่ปุ๊กโกะก็ตั้งใจทำงานนะคะ พี่ปุ๊กโกะงานเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ดื่มคอลลาเจนทุกวันค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆ ช่วยกันพัฒนามุ่งมั่นในการพัฒนาแบรนด์ ต้องบอกว่าต้นปีนี้นะคะ Beauvy ของเราจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนค่ะ
ใช
เพิ่ม line product เพียบเลยค่ะ
่
และมีการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามให้ปุ๊กโกะชวนนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้นปีหน้านะคะก็มีผลิตภัณฑ์รายอื่นของทาง Beauvy นะคะก็นอกจาก Beauvy Collagen แล้วเรายังจะออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ beauty แล้วก็ healthy ออกมาด้วยแน่นอนค่ะก็อยากจะให้เจ้าของนะคะ จ้างผู้กดในตัวต่อๆไปด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนที่เขาเริ่มผลิตแล้วก็ดูส่วนสารสกัดต่างๆคือเรียกว่าเป็นครอบครัวเลยนั่นแหละค่ะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่จะเข้าไปสำหรับผู้บริโภคเนี่ยถ้าบุโกะรู้สึกว่ามันดีแล้วน่ะถ้าเกิดเอาบุโกะอยู่อะค่ะถ้าเกิดใครเคยเห็นหน้าเมื่อ17 7 ปีที่แล้วนอกจากศัลยกรรมแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอะอันเนี้ยเป็นส่วนที่ดีมากๆแล้วก็ฝาก Beauvy ด้วยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ลายอื่นๆก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็คุณบุ๊กโกะค่ะ ทานเองใช้จริงนะคะ อยากจะมาย้ำให้กับทุกคนได้ทราบนะคะ ก็ติดตามพวกเรานะคะ ในแบรนด์ Beauvy แล้วก็ขอฝากผลงานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเปิดหนังแล้วนะคะ วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้รอบกาล่านะคะ เรียนเชิญด้วยนะคะ แล้วก็หนังเข้าโรงแล้วนะคะ เอ็นพิโซค่ะ ปณิธานหวานน้อยนะคะ
ใช
เข้าโรงใน่วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
รอบกาล่าเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่ Royal Paragon Hall นะคะ
ค่ะ เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทุกคนเลยนะคะ
ฝากด้วยฝากด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอให้ฝากอะไรนิดนึงค่ะ ฝากอะไรกับแบรนด์นิดนึงค่ะ
ค่ะก็ ฝากแบรนด์ Beauvy Collagen ไว้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับยุคใหม่นี้เลย นอกจากเราจะต้องมีผิวสวยแล้วเราก็ต้องมีสมองด้วยค่ะ